5 อันดับแท็บเล็ตสเปคแรงคุ้มค่าใช้งานดีจากแบรนด์ดังในงบไม่เกิน 5,000 บาทปี 2023 ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ จะมีรุ่นไหนบ้าง หน้าตาและก็สเปคภายในจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าไปรู้จักกับรุ่นแรกอย่าง Samsung Galaxy Tab A7 Lite LTE กันได้เลย เป็นแท็บเล็ตของ Samsung ที่มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอขนาด 8.7 นิ้ว ความละเอียด 1340 x 800 พิกเซล หน่วยความจำ 32 กิก CPU 8 core มีลำโพงคู่แบบสเตอริโอ มีไมค์ตัดเสียงรบกวน มีทั้งรุ่น 4G และรุ่น Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 5 GHz แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 15 วัตต์ มีน้ำหนัก 371 กรัม และมีราคา 4,500 ถึง 5,350 บาท จะเหมาะกับคนที่ชอบแท็บเล็ตซัมซุงอยากได้รุ่นที่หน้าจอไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป เน้นการพกพา น้ำหนักเบาพกพาสะดวก มีสเปคที่เหมาะสมกับราคา และเน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลักก็ไปจัดตัวนี้มาใช้งานได้เลย รุ่นที่ 2 ของวันนี้ก็คือ Realme Pad mini จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ 8.7 นิ้ว ความละเอียด 800 คูณ 1340 พิกเซล CPU ค่อนข้างแรงอย่าง Unisoc T616 ให้หน่วยความจำภายในมา 32 กิก มีลำโพงคู่แบบสเตอริโอ รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีทั้งรุ่น Wi-Fi และรุ่น 4G แบต 6,400 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ และมีน้ำหนัก 372 กรัม ราคาเริ่มต้น 4,999 บาท สำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัว เน้นการพกพาสะดวก หน้าจอไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป มีน้ำหนักค่อนข้างเบา แบตเยอะชาร์จเร็ว ลำโพงคู่ มีการออกแบบดีไซน์ค่อนข้างดี มี CPU ที่ค่อนข้างแรงใช้งานลื่น เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ ได้และมีราคาถูก ถ้าจุดเด่นที่รุ่นนี้ให้มา เป็นสิ่งที่ต้องการ บอกเลยว่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าแน่นอน รุ่นที่ 3 Lenovo Tab M8 3RD Gen จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ IPS LCD ขนาด 8 นิ้ว ความละเอียด 800 คูณ 1280 พิกเซล CPU 8 core หน่วยความจำ 32 กิก มีลำโพงคู่ใส่ซิมการ์ดได้รองรับ 4G รองรับ Wi-Fi 5 GHz แบต 5,100 มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว ราคา 3,990 บาท บางร้านก็จะขายแพงกว่านี้เล็กน้อยถือว่าแล้วแต่ร้านที่ขายก็แล้วกัน ถ้าอยากได้แท็บเล็ตราคาถูก รองรับ 4G มีลำโพงคู่เน้นการใช้งานทั่วไป ไม่เน้นการเล่นเกม อาจจะมีสเปคบางอย่างที่ต่ำกว่ารุ่นอื่นบ้าง แต่ก็มีราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะ ถ้าชอบในจุดขายของรุ่นนี้ก็ไปหาซื้อมาใช้งานได้เลย รุ่นที่ 4 ก็จะเป็น Lenovo Tab M10 HD 2 ND จุดเด่นก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ 10.1 นิ้ว ความละเอียด HD หน่วยความจำ 32 กิก มีลำโพงคู่แบต 5,000 มิลลิแอมป์น้ำหนัก 420 กรัม ไม่รองรับชาร์จเร็ว ราคา 4,900 บาท บางร้านขายถูกมากๆ แค่ 3,990 บาท จะเหมาะกับคนที่ต้องการแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ให้สเปคภายในมาค่อนข้างดี แต่มีราคาถูกมากๆ เน้นการใช้งานทั่วไป ไม่เน้นการเล่นเกม รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อาจจะมีสเปคบางอย่างที่ต่ำกว่าบางรุ่น แต่ก็มีขนาดหน้าจอใหญ่มากๆ และมีราคาค่อนข้างถูก รุ่นที่ 5 หรือว่ารุ่นสุดท้ายก็จะเป็นหัวเว่ย MatePad T10H จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่ 10.1 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอค่อนข้างสูงถึง Full HD มี CPU ที่ค่อนข้างแรงอย่าง Kirin 710A ให้หน่วยความจำภายในมา 32 กิก มีลำโพงคู่แบบสเตอริโอ รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีทั้งรุ่น 4G และรุ่น Wi-Fi น้ำหนัก 450 กรัม แบต 5,100 มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว ราคาเริ่มต้น 4,490 บาท ใครที่คิดว่าหน่วยความจำและแรมที่ให้มาไม่เพียงพอกับการใช้งาน ก็สามารถเพิ่มเงินไปเอารุ่นแรม 4 กิก หน่วยความจำ 64 กิกได้ แต่ก็จะมีราคาสูงขึ้นกว่าเดิม จะเหมาะกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตหัวเว่ยอยากได้แท็บเล็ตแบรนด์ดังที่มีขนาดหน้าจอใหญ่มากๆ มีความละเอียดหน้าจอสูงกว่ารุ่นอื่น มีลำโพงคู่ให้สเปคภายในมาค่อนข้างดี ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างลื่น และมีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคา รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ใครที่สนใจแท็บเล็ตรุ่นไหนที่เอามาแนะนำตามห้างหรือตามศูนย์บริการ อาจจะไม่ได้มีขายกันทุกรุ่น แต่ก็สามารถสั่งซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้ ถ้ากลัวจะโดนหลอกหรือกลัวจะไม่ได้ของแท้ เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัย ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกร้านผ่านการตรวจสอบและคัดกรองมาอย่างดีเชื่อถือได้แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบหรือว่าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ